ไม่แน่ใจว่าวันที่เก้าเนี้ครับชาวสุรินทร์จะได้เจอทุเรียนพี่แอดหรือเปล่าเพราะว่าวันเสาร์เพิ่งมาตอนนี้ <laughs> เหลือเหลือเยอะไหมพี่แอดเนี่ยจะได้ไปไหมวันที่เก้าเนี่ย
ผมบ่มไว้สี่ร้อยกว่าลูกตอนนี้มันเหลือก็ร้อยกว่าเองครับผม
จากสี่ร้อยกว่าเหลืออยู่ร้อยกว่าลูก
ก็ ครับ ผมบ่มตั้งแต่วันที่หกพอมาวันเสาร์วันอาทิตย์
อ่าฮะ
คนเขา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 มาซื้อก็ซื้อไปเรื่อยๆครับ
อ่า วันอา อ่าวันอาทิตย์จะมาเยอะเนาะ
ครับวันอาทิตย์วันเสาร์อาทิตย์ก็เหลือเหลือไม่ถึงไม่ถึงสองร้อยครับร้อยกว่าลูก
วัน วันเสาร์ที่ผ่านมาที่ผมมาจะเยอะกว่านี้แต่ว่าตอนนี้วันอาทิตย์เมื่อวาน
ครับ
กับวันเนี้ยเหลือนิดเดียว
ครับเหลือนิดเดียวครับ
แต่แต่คิดว่าจะไปอยู่เนาะ
ก็ ก็อยากจะไปอยู่ครับผม
อ่า อยากจะไปอยู่
ไม่รู้จะเหลือไปหรือเปล่า
<laughs> ปัญหาคือ
ก็เหลือแค่นี้เอง
ถ้าวันพรุ่งนี้ถ้าเกิดว่าเขามาทั้งหมดก็คงจะไม่ได้ไปนะ
ก็ ครับถ้ามาพวกนี้ผมก็ขายไปเรื่อยๆครับเพราะทุเรียนมันมันสุกแล้ว
อืม ก็ถ้าเขามาถ้าเขามาไม่ไม่ขายมันก็ไม่ใช่เนาะ
ผมก็ขายไปเรื่อยๆครับใช่ครับ
ถ้าเขามาแล้วก็อย่างเช่นมีคนถามว่า อย่างที่ผมบอกนั่นแหละว่าถ้าเกิดว่าวันที่เก้ารอไม่ไหวก็มาที่สวนและส่วนใหญ่ก็มาที่สวนกันมันก็เลยเป็น
ครับ มาที่สวนครับ
มันก็เลยเป็นเหตุผลที่ว่าเนี่ยทำไมทุเรียนมันเหลือน้อยจังใช่ไหมครับเนี่ยตอนนี้
ครับ ก็เหลือร้อยกว่าลูกเองครับอาจารย์
อืม ร้อยกว่าลูกตอนนี้เป็นเย็นวันจันทร์
ครับผม
วันจันทร์ที่เจ็ด
ครับ
อ่าวันที่เจ็ดเหลืออีกวันที่แปด
ครับ
ผมว่าพรุ่งนี้น่าจะเหลือน้อยนะ
น่าจะเหลือน้อยครับผมวันนี้อีกวันหนึ่งวันที่แปด
น้อย แต่ อืมก็ก็ไม่แน่ใจว่าถ้าเกิดว่าไปจริงๆอาจจะเหลือเท่าไหร่เนาะ
ก็ ครับ
อ่าก็ประมาณนั้นครับแต่ก็ปีนี้หมดหรือยังที่สวน
หมดแล้วครับผมเหลือเหลือติดต้นอยู่ไม่ไม่ไม่กี่ลูกเองครับอยู่ห้าหกสิบลูกอยู่ติดต้นครับ
อ่า มองไป จากที่พี่แอดคาดว่าจะขายถึงสิ้นเดือนกรกฎาคมวันนี้วันที่เจ็ดวันที่แปดเองจะไม่เหลือแล้วนะครับอย่างที่บอกนะครับว่า
หมดแล้วครับ
คือถ้ามันไม่อร่อยจริงๆเนี่ยเขาไม่ได้กลับมาซื้อซ้ำเนาะเพราะว่าหลายคนส่วนใหญ่ที่ซื้อกลับไปก็กลับมาซื้อซ้ำเช่นผมสี่รอบแล้วมั้ง
ครับ ครับ ครับ
นะครับเนี่ยเป็นแบบนี้
ก็ขายดีวันเสาร์วันอาทิตย์
อืม
คนเข้ามาเยอะครับวันเสาร์วันอาทิตย์
ครับ วันหยุดด้วยเนาะ
เพราะวันหยุดครับ
วันปกติก็ยังคงมีมาแต่ก็จะ
ก็ก็มีมาครับผมผมยังวันจันทร์นี้
น้อยกว่าวันเสาร์อาทิตย์
วันนี้วันจันทร์ผมก็ขายได้ร้อยกว่าลูกเหมือนกัน
โอ้ก็ยังมีคนมาอยู่เนาะ
ครับมาครับ
ถ้าร้อยกว่าลูกเอาแสดงว่าพรุ่งนี้ก็น่าจะร้อยกว่าลูกจะเหลือไหมนี่
เกือบหมดเกือบหมดเกือบหมดครับผมเกือบหมด
<laughs> เกือบหมดเลยนะแล้วแล้วไอ้ วัน วันที่วันเสาร์ที่ผ่านมาเนี่ยผมได้ลูกขนาดนี้ไปผมก็จะมาเยอะไม่เหลือแล้วอันนี้เหลือแค่เนี้ยเนี่ยเนี่ยเลือกลูกเล็กๆแทบจะไม่เหลือแล้ว
ครับ ครับ
มีคนถามหน้าสวนโลเท่าไหร่ครับ
ร้อยสี่สิบครับ
ร้อยสี่สิบบาทเนาะเราก็ยังคงยืนที่ราคานี้เนาะ
ครับ ครับร้อยร้อยสี่สิบร้อยสี่สิบบาทลูกลูกสวยๆแต่ถ้าลูกไม่ค่อยสวยผมก็ร้อยสามสิบร้อยยี่สิบบาทเหมือนกันครับผม
ครับ อืม ประมาณนั้นอย่างที่บอกว่าหลายท่านอาจจะมองว่าราคาจะสูงกว่าสวนอื่นแต่สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือในเรื่องของการการันตีในเรื่องของคุณภาพ
ครับ คุณภาพครับ
ถ้ามันอ่อนก็จะมีการเคลมฟรีถ้ามีหนอนหรือแม้กระทั่ง
เคลมครับ
เคยเคยกินไหนที่มันแบบมีจุดดำๆแข็งๆไหมครับแบบนั้น
ครับมันมันเขาเนื้อเป็นเนื้อเป็นไตเนื้อเสียเนื้อเสียถ้าไม่อร่อยผมก็เคลมให้เหมือนกัน
อ่า คือ คือมันอาจจะมีแต่ถ้าเกิดว่ามันเยอะเกินไปเราก็จะเคลมเนาะ
ครับมันมี ครับผม
แต่ถ้ามันนิดๆหน่อยๆเช่นผมก็เจอถามว่าผมเจอเจอแต่ว่ามันไม่ได้เยอะ
ครับ
ซึ่งเราก็ไม่ได้ว่าอะไร
ครับ
แต่ถ้าเกิดว่ามันเยอะเป็นครึ่งลูกแบบนี้เราก็จะเคลมให้เนาะ
ครับ ก็เคลมอยู่ครับ
อ่านะครับนั่นคือเหตุผลที่เรียกว่าถามว่าทำไมราคาถึงสูงจังเขาการันตีในเรื่องของคุณภาพมีปัญหามาที่นี่มาเคลมได้
ก็เคลมครับผมเคลมเคลมให้ครับ
เนาะ อืม แล้วก็สำหรับท่านไหนที่บอกว่า เอ่อต่างจังหวัดไม่ได้ส่งให้ต้องขออภัยด้วยเนาะ
ครับครับผมครับขออภัยด้วยครับผมผมขายหน้าสวนก็หมดแล้ว
อืม เออไม่เหลือแล้วอยู่ไกลเนาะตรงนี้อยู่ไกลจากอำเภอกว่าที่จะไปส่งมันยุ่งยาก
ครับผม ครับ ครับมันส่งมันมันครับ
เยอะ อืม
หลายขั้นตอนก็ผมมือใหม่ด้วยเรื่องเรื่องผมมือใหม่ด้วย
ครับผม แต่ไม่เป็นไรปีหน้าน่าจะออกประมาณสักสี่ห้าพันลูกเนาะถ้าจะดูแล้วน่าจะประมาณนั้น
ครับผม ครับผม
ปีหน้าเราเจอกันแล้วกันสำหรับท่านไหนที่อยากจะลองชิมสวนทุเรียนภูเงินบ้านโคกทมตำบลจลัดอำเภอบัวเชดโดยเพียถ้าเกิดว่าไปเจอในจังหวัดสุรินทร์เนี่ยคนนี้คนดังนะถ้าเกิดว่าเจออยู่ตรงตรงไอเขาเรียกว่าอะไรนะที่ขายทุเรียนตรงไหนมั่นใจได้ว่าถ้าเจอหน้าตาแบบนี้ทุเรียนคุณภาพแน่นอน
ครับผม ครับผม ครับผมคุณภาพครับ
อ่าคุณภาพ
ถ้าไม่แก่ไม่ตัดครับ
โอเคสุดยอดเลยครับนี่